สวัสดีครับพบกับผมมาตรฐานอีสานใต้นะฮะวันนี้ก็มา พอดีนัดกับพวกพี่เขานี่พี่สาว พี่ดิครับเนี่ย
โอ้เลือกเบียร์พอดี
นี่ครับ ทีมงาน พอดีมาที่ปลวกแดงครับวันนี้นัดพอดีพวกพี่เขา นัดผมมา
แต่กอง
มาลากอวน ตามวิถีของคนอีสานใต้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับนี่ก็มากับ แม่บ้าน
ตามติดตามเยอะ
<laughs> ตากล้องครับ
เราเก็บเคยง่าย
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ครับเป็น เป็นพี่ พี่สาวพี่ชาย คือบ้านเดียวกันหมดเลยครับเป็น
ๆลุงเนี่ยลุงดิด
ลุงนะฮะลุง
ๆ
เครือญาติกัน
เนี่ยมาเนี่ย
ก็ ดูดูครับ ดู ที่ที่
เบียร์แหละ
จะมาหานะฮะก็ตอนนี้ก็รอเวลาฮะรอเวลาให้มัน เย็นสักหน่อยหนึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมง สี่โมงครึ่งนะฮะก็สักประมาณห้าหกโมงก็จะได้ลง ก็รอติดตามครับ รอติดตามว่าจะได้ผลงาน เยอะแค่ไหนลากกุ้งครับวันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเลย ปืนยิงปลาปืนดำยิงก็มีแต่ ลงไม่ได้แน่นอนครับน้ำขุ่นมาก แต่พวกพี่เขาบอกว่าปลาเยอะ กุ้งเยอะ คือเมื่อกี้ผมลืมถ่ายให้ดูคนที่เขามาหาตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะคือแบบโหปลานิล วันสิบเกือบยี่สิบโลฮะเมื่อกี้ แล้วก็ปลากดปลาอะไรเยอะ ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูกันครับรับชมกันผมจะถ่ายแบบ real time ให้ดูเลยวิธีการการหากุ้ง การลากกุ้งในน้ำนะฮะ ก็รอติดตามรับชมได้นะฮะนี่ฮะของที่เขาไปหา sample ก่อน
ไปแมง
นี่ฮะดูฮะอุ้ย
อู้เอา
ไม้ปลาดุกตัวใหญ่แท้
ดุกยักษ์หรือดุกอะไร
ดูครับ อู้ปลาตะเพียนไซส์แบบ ใหญ่กว่าฝ่ามือ โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ฝีมือพวกผมนะเนี่ยเป็นฝีมือของน้าเขาที่เขามาหาเหมือนกัน
มาก่อน
นี่ครับปลาเขาเรียกปลาอะไร
ปะตอง
ปลาตองกายตองกายอืม
ตายไปแล้ว
มันกลายไปแล้วออกจากนี้
กายแล้ว อุ้ยดูครับดูดูดู ตองกายครับ
ป้ามาทุกวันอาทิตย์บอก
โอ้โห อืม นี่ครับมาดู ของทีมงานครับเพิ่งลงได้ประมาณ สิบนาทีฮะดูก็ถือว่าพอได้ได้กินอยู่ฮะ
ยี่สิบเส้น เล่มไตรเส้น
เอากระโปรงไปสักหน่อย
โอ้โห ดูน่ากินไหมฮะ สุดยอดเลยครับ
ทำจาน
นี่นะครับ กินข้าวป่ากันครับนี่ดูน้ำจิ้มนะครับแจ่วนี่พี่เขาตำจะมีก้อยกุ้งอีกฮะ
เดี๋ยวมีก้อยกุ้งเดี๋ยวมีก้อยกุ้ง
นี่ครับ หลังจากเลิกงาน
รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวจะกินให้ดู
สาดคอเอาสาดคอเอาสาดคอ
<laughs>
นี่ราศีที่ร้อยหนัง
อังเลย
ไอดูครับทีเด็ดเลย
กุ้งจอม
กุ้งจอมทำเอง
กุ้งจอม ทำเองใครอยากได้สั่งมาครับ สั่งมาสั่งผ่านผ่านนี้แหละ
สั่งมา
ผ่าน YouTube ผ่านเฟซเดี๋ยวผมทำแบบถูกๆให้ ให้ทานกันเลยให้ชิมกันเลย
มาเอาเองเด้อ
ไม่อร่อย คืนเงิน
เอากระปุกหนึ่งแล้วก็แถมอันนี้
เออนี่ปุกหนึ่งแล้วแถมอันนี้อีกหนึ่งตะมอน
ตะมดหนึ่ง
หมดหนึ่ง มา มา โทแต่บอลจะงั้นไงพงเอง
โอ้เด้อโอ้โหสุดยอด
ธรรมดานี่มันเปรนี่กี่เปรเวอร์ไร
នោះហើយ
ก็เมียนเวอร์บังไม่ไปเดิมไหมนะนี่สมัยสมัย
อืม
อันนี้สมัยสมัยกี่เมียนลูก
กี่มาไว้ตะปูนะ
โยโยทูบโยทูบพามาโยจอน
នេះផងបង
สมัยกี่มาไว้ตะปูนะ
สมัยมาไว้ตะกูไว้
ហូបស្រស់ស្រស់នេះ หวาน
นี่ฮะหอย ก็ เตรียมแล้วครับตอนนี้ มามา เอาอมจอกไข่จรูตา โอ้ ครับทีนี้อ้าวไปแล้วเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มีหอยครับหอย ต้นไม้ใหญ่ๆนะ จริงๆหอยจริงๆถ้าเรามาหาเนี่ยเอาไปกินได้ครับเพราะหอยตัวมันใหญ่ ตัวใหญ่ เนี่ยนะอ๋อเน้นเอากุ้งครับ รอบแรกขึ้นเดี๋ยวขึ้นรอบแรกก่อน นะครับขึ้นรอบแรก อู้อย่างเยอะเลย อู้อย่างเยอะครับอย่างเยอะ อย่างเยอะ อย่างเยอะเลยบอกเลยโอ้โห ดูครับดู ดู
ชื่ออะไรไม่ได้ชื่อชื่อ
รอบเดียวโอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็นครับ โอ้ย โอ้แม่เจ้าคุณเอ้ย โอ้ดูกุ้งครับ โอ้โห โอ้โห
เชื่อเชื่อถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่ใช่ลบหลู่ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับการหากินแบบวิถีพื้นบ้านครับดูครับ โอ้ย รอบเดียวครับพี่น้องดู กุ้งแบบ นี่ฮะตัวเป็นๆครับดิ้นแต่ตึกตักตึกตัก ประมาณรอบแรก ลากประมาณ ไม่ถึงร้อยเมตรนะ ประมาณห้าสิบเมตรครับประมาณสามกิโลได้ โอ้ยใหญ่จริงๆ เอาไปต่อครับไปต่อ เดี๋ยวมาดูกันครับ อุ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูเอาครับดูเอา ดูเอาว่าจริงหรือเปล่า เอาครับมาดูกันรอบต่อไปฮะ ยกรอบที่สองครับ ชุดนี้ประมาณ สองกิโลโอ้โห โอ้
มาปั๊มยังไง
โอ้ เยอะจริงครับดูครับ
สองครับ
โอ้ยรอบสองครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ
เมียสนาม
เออ นี่ครับนี่ผมเพิ่งสังเกตจริงๆพี่ก็บอกเมื่อกี้ ไม่มีเศษ เศษไม้เศษอะไรอ่ะปกติถ้าลากแถว อ่าคลองแถวบ้านเนาะ สระแถวบ้านเนี่ยมันจะมีเศษมีอะไรอ่ะ คือ ส่วนใหญ่จะต้องคัดครับต้องแยกต้องล้างอันนี้แบบ โอ้โห โอ้โหยอมจริงๆยอมยอม หนองปลาไหลครับ พิกัดหนองปลาไหลอ่าปลวกแดง พิกัดหนองปลาไหลปลวกแดงครับสายหาสายกินก็นี่ครับมาแบบนี้ ครับผมนี่แหละผม โอ้เมียนชลึงนั่น ชลึง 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 ชลึงทม ปลิงครับพี่น้องปลิง ไปแล้ว ลุยไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเรื่อยๆ ก็น้ำแค่นี้ฮะบางที่ก็เพียง เพียงเข่าฮะ บางที่ก็นี่ครับหน้าอกผมแค่นี้ ก็ไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆ นี่ครับสองรอบพี่น้องระยะเวลาแค่ ระยะไม่ถึงสิบนาที ไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงร้อยเมตรเอางี้ดีกว่าอืม เอาครับขึ้นอีกแล้วรอบที่สามครับ ผมว่าน่าจะเต็มถังนี่แหละวันนี้ พี่น้องดูครับพี่น้องเอ้ย ดูสายหาเอ้ย อุ้ยอันนี้ปลาอันนี้เยอะหน่อยเนาะ นี่ครับอุ้ยดู ยกสามรอบครับ เกือบครึ่งแล้วครับพี่น้อง
មកមិនទៅ
พี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งสดๆครับพี่น้อง
ណា
นี่ครับเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่สดๆ
ตาย
ก็เมียนสิเลย
เดี๋ยวผม
เฮ้ยพี่เจอ
เดี๋ยวผมชิมดูครับ
พี่พี่เจอตัว
นี่ฮะ
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน
พี่เจอปลาเขา
อืมสุดยอด
ช่วยเนาะ
ไปไปไปเหรอ
กระตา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 
ช่วย
ช่วยมันบ้านหนิง
ไม่ต้องจูดแล้วไปยัดเข้าไป
อืม
ดูดิ เนี่ยมันยังไม่ตาย
อืม นี่ครับพี่น้องสดๆครับพี่น้องเอ้ย
ครับแถมท่าซอยอีกนิดนึงโอ้พอดีเลย
อืม <laughs> แถมสี่สิบไปสักหน่อยนึงเนาะ
อืมชิมไหม ชิมไหม
ไม่รู้มันมันมันถูกมันถูก
เมื่อใดเอา
นี่พี่ดู
วิธีกินข้าวปลาครับ
ตามเอา
ดู
ข้าวปลา
เฮ้ยดูดิ
นี่ครับ
เอาปลาดูดิกุ้งสองตัว
โอ้สุดยอดเลยกุ้งใหญ่ไหมลูก
ใหญ่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
นี่ฮะกุ้งทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
ดูครับ มันโผล่หัวมาจากตรงนี้ครับ
ครับ โอ้โห
ดูดิครับกุ้ง
ตัวใหญ่ไหมครับ วันนี้ปลานะปลา
นี่
จะจะซื้อสบัง
ใช่งาของพี่ไป
แล้วผ่านก่อนเนาะ
ก้อยกุ้งครับพี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งครับ
อร่อยครับ
ไอตัวใหญ่กัน
นี่ครับโอ้ย
นี่พี่เจอแล้ว มันยังไม่ตายด้วย
อืม
โอ้ไรกันใส่
ข้าวปลาครับพี่น้อง ยอดยอดนี่ครับ
ฮะ
ปลาย่างครับ อ่าครับผม
มัน เมียนกระช่างอยู่มาตึกตึกว่าเนี่ยความ
ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ
ដាក់
ก็นี่ครับกับ วันนี้ครับมาที่หมายปลวกแดงนะฮะ ปลวกแดงอ่างหนองปลาไหลใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ใช่
หนองปลาไหลครับผมนี่ครับมากับพี่ผมพี่ชายพี่สาวครอบครัวเนี่ยครับญาติพี่น้องกันเนี่ยครับอยู่แถวนั้นนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะครับ มาตรฐานอีสานใต้นะฮะเออผมลืมไป กุ้งภาษาแถวบ้านผมเขาเรียกว่าไตรกอง เดี๋ยวผมจะลงลงใต้คลิปให้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไตรกองนะฮะกุ้งนะฮะเป็นภาษาถิ่นบ้านผมนะครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่ง พี่ชายพี่สาวผมรับเหมาก่อสร้างนะฮะแถว ชลบุรีพัทยานะฮะก็ เดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ช่างหนิงครับผม ช่างหนิงกับพี่พี่รินะครับ เป็น
อืม
เป็นเครือญาติผมนี่แหละครับ ก็สนใจ
เปิดเลย
สนใจจะรับเหมาก่อสร้างทั่วไปฮะ ก็ติดต่อได้นะครับ
ติดต่อช่างได้
ติดต่อช่างหนิงได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณครับ